แม้จะชวดมงที่ 3 ให้กับประเทศไทย แต่อแมนด้า ออบดัม มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ก็ทำให้คนไทยทั้งประเทศภูมิใจที่สุด แม้จะไปถึงเพียงรอบ 10 คนสุดท้าย แต่ชื่อของเธอยังได้รับเสียงชื่นชมอย่าง ล้นหลามอีกด้วยเรียกได้ว่ากระแสของอแมนด้าไม่มีดรอปเลยเพราะวันเดียว ชื่อของเธอก็สามารถทำให้มีผู้ติดตามอินสตาแกรมอแมนด้า ออบดัมมียอดผู้ติดตามทะลุ 1.2 ล้านแอคเคาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดอแมนด้าได้เดินทางถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้ 21 พฤษภาคม 2564 พร้อมปุ้ย-ปิยาภรณ์ แสนโกศิก หรือ คุณปุ้ย TPN ผู้บริหารจาก TPN และผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand จากนี้อแมนด้าและทางทีมงานทุกคนจะเข้ากักตัวตามกฎมาตรการภาครัฐเป็นเวลา 14 วัน ซึ่งหลังจากนี้ทาง TPN ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand จะเตรียมจัดประกวด Miss Universe Thailand 2021 เพื่อส่งตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมประกวด Miss Universe 2021